สวัสดีครับพี่ชาย
ครับผม
อันนี้ก็มาเอาของดำกันใช่ไหม
ครับเอ้ยแต่ผมไม่ได้ผมมาดูเฉย
มาดูเฉยๆเหรอไม่จะบอกว่าไม่แกล้งกันใช่ไหม
ครับผม ไม่แกล้งผมไม่ได้แกล้งผมมาดูเฉย
โอเคโอเคโอเค
โอ้ผมก็มีเยอะ
โอเคงั้นขอเอาหน่อยนะแล้วเจอกันครับโอเคโอเค
ครับผม ครับผม
ผมตัดสินใจแล้วทุกคน ผมจะ take back 20,000นี้ออกไปเอง
เอาจริงดิ
เออหมดก็หมด
จัดมันเลย
ช่างแม่งเลย
มีจริงดิมีจริงดิในบัญชีอะ
มีก็ตอนนี้หมดตัวแล้วเนี่ย เงินสดก็หมดตัวแล้วเนี่ย
เอาเดี๋ยวดิจัดไปจัดไปเอาเชียร์เชียร์เชียร์กูเชียร์ได้
เออ มา
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยได้แน่นอน
เขียวเขียวยังไงก็เขียวยังไงก็เขียว ลุ้นเขียวเลยเนี่ยกูลุ้นเขียวเลยเนี่ย
ไปแล้วเว้ย ชนะ
เอาว่ะ เนี่ยอีคิวมันพีหนักไปเราอะ
เรียบร้อยแล้วไปทางเขาละ
ไปแล้ว
โอ้โหเอาแล้ว
เออเด็ก
เอาแล้ว
เด็กเด็กมันเอวดีว่ะเด็ก
เอาแล้ว
เด็ก
กูพาไปอุ้ย
ใส่วิกด้วย โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันอยู่ณตอนนี้นะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง In Game นะครับผมก็มาอยู่กับนายอินนะครับผมในเกม GTA V นั่นเองนะครับผมในประเทศที่มีชื่อว่า Private City Season 2 นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็จะเป็น EP ที่ผมนะผมจะพาชาวแก๊งของผมนั่นเองไปทำงานดำนะครับซึ่งก่อนจะทำงานดำนะครับผมเราต้องเตรียมตัวกินข้าวกินอะไรก่อนนะผมซึ่งผมได้นัดน้องๆมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะครับผมว่าสมาชิกของผมนั้นจะมีใครบ้างนะครับผม ไปตามมาเลยทุกคน
โทษพี่โทษพี่
ถ้าอย่างนี้ล่ะ โอเค
สวัสดีครับพี่ชาย
ครับผม
อันนี้ก็มาเอาของดำกันใช่ไหม
ครับเอ้ยแต่ผมไม่ได้ผมมาดูเฉย
มาดูเฉยๆเหรอไม่จะบอกว่าไม่แกล้งกันใช่ไหม
ครับผม ไม่แกล้งผมไม่ได้แกล้งผมมาดูเฉย
โอเคโอเคโอเค
โอ้ผมก็มีเยอะ
โอเคงั้นขอเอาหน่อยนะ แล้วเจอกันครับโอเคโอเค
ครับผม ครับผม
เจอกันนะพ่อหนุ่ม ตาชื่ออะไรอ่ะประวุฒิโอ้โหเป็นพี่กับเป็นน้องประวิตรปะเนี่ย
สวัสดีพี่ชาย
เป็นพี่เป็นพี่
สวัสดีครับ
เสียวอยู่เนี่ยเสียวอยู่เนี่ยเขาคงไม่แกล้งเราหรอกมั้งถ้าแกล้งนี่คือแบบต้องเตรียมตัวว่ายน้ำหนีนะพวกเรา ไปพวกเรารีบโกยรีบเพ่นเร็วเอสเคยเล่นกัญชาเปล่าเอส
ไม่เคยพี่มันเก็บตรงไหนเนี่ย
อันนี้ไงน้องนี่เลยเห็นเปล่าหาดูต้นอย่างเงี้ย5แฉก6แฉกเนี่ยหาดู
ได้แล้วพี่ได้แล้ว
โอเคไปเร่งมือหน่อยพวกเราวันนี้รู้สึกแบบไม่ปลอดภัยไงก็ไม่รู้คนมาเยอะจัดอ้าวอเล็กไปไหนวะเนี่ยอเล็กจมน้ำตายแล้วเหรอ อ้าวอเล็กโหมาช้าจังอะเป็นไงบ้างเขาไม่น่าเล่นเราใช่ปะ
มึงจำไว้นะ มึงจำไว้นะถ้าเกิดสมมุติว่าเราโดนเคลมอ่ะ
เออ
มึงชื่อประยุทธ์เดี๋ยวกูตามล่าเองถ้าเกิดว่ามันตุกติกอ่ะเดี๋ยวกูตามล่าเอง
ได้ได้ได้เอาเรื่องอเล็กเขาจะตามล่าครับเออเขาคงถ้าดีเขาคงไม่แกล้งพวกเราหรอกนะครับผมหารีบโกยรีบโกยกระเป๋าใหญ่แค่ไหนเอาให้เต็มไปเลยอันนี้ว่ายน้ำกันเป็นทุกคนใช่ไหม
ใช่พี่ใช่
โอเคไอ้พวกนี้มันเป็นงานนี่หว่า
ไอ้พวกเด็กเหี้ย
อเล็กพาเขาไอ้นี่หรือเปล่าเฮียหรือเปล่ามึงอะ
ไม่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 ครับไม่เด็กมันเอาเรื่องรู้จักปะ
ทำไมเทคบัคหลักหมื่นไม่เคยได้กับเขาเลยว่าแม่งเสียไอ้เหี้ยหัวร้อนอ่ะ
พี่เป้าผีพนันเข้านี่หว่าพี่เป้า
อันนี้ก็คือไม่ไอเมื่อคืนอ่ะเล่นกับไอคิวเลนอ่ะก็คือคิวเลนมันเล่นจนมันหมดตัวเลยอ่ะเงินเก็บทั้งหมดมันเอามาเล่นหมดอ่ะก็เลยแบบสงสารมันก็เลยเดี๋ยวโอเคกูเอาเงินเก็บกูทั้งหมดมาเล่นกับมึงด้วยจะได้หมดไปด้วยกัน
เหี้ยเพื่อนรักมึงเอาไปกูเล่นบาคาร่ากูยังจะได้ดีกว่าเลย
สนุกนะเล่นบัคอ่ะแล้วก็จำชื่อคนที่บัคกูบ่อยๆได้ด้วย
อเล็กแล้วนี่มึงเป็นไงบ้างปลดยัง
ยังไม่มีวี่แวว
ว่างๆก็ทำงานปลดหนี้ไปหน่อยจะได้เป็นไทยสักที
เดี๋ยวรออันนี้ก่อน
นี่นี่ไม่ไปใช้เขาเอาไปสักดูดิ แย่อยู่
ธรรมดาเสี้ยนเข็มเนาะ
เสี้ยนเข็ม <laughs>
มือซ้ายเป็นมังกรอ่ะดูดิ มือซ้ายสักองค์นาคาราชสีห์
ลืมถอดเสื้อเหมือนกันนะเดี๋ยวเขาจำได้
แล้วพี่ไม่ได้ปรับความเข้มเหรอรอยสักข้างหลังอ่ะ
ไม่มันเจ็บหลังไง ทนไม่ไหวไงก็เลยเอาแบบจางๆก็พอร้องจะเป็นจะตายอยู่นั่นแหละ
มันจางเหรอ
ตรงแขนจางส่วนตัวข้างหลังก็เข้มไป
อยู่นอกร้านเหมือนเสือเข้าไปในร้านเป็นแมวอ่ะร้องอ่ะ อันนี้เอสรู้จักตรงนี้หรือยังเนี่ยหรือว่าเพิ่งเคยมา
เพิ่งเคยมาพี่
ครั้งแรกแล้วเป็นไงเก็บกัญชาเนี่ย
ใช่
มึงพาน้องมาทำไม่ดี
เนี่ยน้องมันพีกันเนี่ย น้องพีกัญชาเนี่ย้
เอ ย เบาได้เบา EQ เบาได้เบา
<laughs> เย็นใจเย็น
ทำงานก่อนทำงานก่อน
อันนี้ก็จะเติมเลย
ของขาดพอดีไงพอดีได้ก็เลยเติมเลย
มันต้องเอาไปตากแห้งก่อน
ไม่สดๆเลย EQ ชอบ
ชอบสด
เคี้ยวสดเลยอะเคี้ยวสดๆเลย
เดี๋ยว
หิวจัดอะหิวจัดอะเจอปุ๊บยัดใส่ปากเลยเคี้ยวเลย
จะบอกไหมว่าหยำหากนะ
โอ้ยนั่นน่ะตัวดีเลยลากอะโหสมุนไพร
อันนั้นมันยาสั่งว่าวะ
ยังไม่มีใคร take bug 20,000ออกเลยว่ะอยากเล่นแล้วเนี่ย
ยังไม่เคยเห็นเกิน20,000จริงเนี่ยเปล่า
อ่ะถ้าอยากรู้ว่ามันทำได้แค่ไหนนะยินนายลองลงเดิมพันสัก25 บาทอะแล้วมันจะบอกว่าลงได้100 ถึง 20,000มันจะบอกอย่างนี้
ใช่ไหม
ใช่ก็คือสูงสุดอะ20,000
โอเคก็ตามนั้นแหละ
ก็ถ้าเศรษฐีเขามาลงเยอะๆมาลงสักล้านหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วใครจะมา take bug ออกอ่ะไม่มีใครมีเงินถึงอย่างเงี้ย ผมตัดสินใจแล้วทุกคนผมจะ take bug 20,000นี้ออกไปเอง
เอาจริงดิ
เออหมดก็หมด
จัดมันเลย
ช่างแม่งเลย
มีจริงดิมีจริงดิในบัญชีอะ
มีก็ตอนนี้หมดตัวแล้วเนี่ยเงินสดก็หมดตัวแล้วเนี่ย
เอาเดี๋ยวดิจัดไปจัดไปเอาเชียร์เชียร์เชียร์กูเชียร์ได้
เออ เอา
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยได้แน่นอน
เขียวเขียวยังไงก็เขียวยังไงก็เขียวลุ้นเขียวเลยเนี่ยกูลุ้นเขียวเลยเนี่ย
ไปแล้วเว้ยชนะโอ้
เอาว่ะ ก็มาดิครับไอ้
ว้าว
สัตว์
เหี้ย ของจริงว่ะพี่เฝ้าเรา
เอาไปคืนเอาไปคืนเอาไปคืนคิวเอง
คือคิวเลนอะไรล่ะผมมาเสีย คิวเลนก็เสียหมด
อย่ามาซ่ากับพี่เป้านะเจ๊
นะพอล้างออกคนเขาก็เล่น500 1,000กันไม่ใช่20,000มันยาอ่อน
ไอ้เหี้ยได้จริงว่ะ
นั่นมาอีกแล้ว
ใครวะไอ้นี่ทำไมมันเงินหนาจังวะ
มันรวยมันเอาเงินมาเผาไอ้เนี่ยเอามาจากไหนก็ไม่รู้พักก่อนพักก่อนเรา
พักก่อนใช่ไหม
นิ่งๆนิ่งๆเลยเมื่อกี้ก็คือทุบมะข้าวมะแกงตัวเองทิ้งกันนะ ก็คือทั้งหมดก็คือไม่มีเล่นแล้วนะ
เอาเรื่องได้อยู่
แบ่งหน่อยสัก10,000
พี่ก็ไปเล่นบาคาร่าดิ
ไม่พี่จะเอาไปใช้หนี้
อยาก take bug อยาก take bug ไม่ผมยังไม่ได้กำไรเลยก็ผมเสียตั้ง20,000อ่ะพี่จำได้ไหมล่ะที่พี่บอกให้ผม
พี่จะไป
take bug take bug แล้วผมก็เสีย10,000กว่าแต่ผมเพิ่งได้คืนมาทั้งหมดยังเท่าทุนเลยเนี่ยไม่มีกำไรเลยตอนนี้
อีกดิกลัวที่ไหนวะ
ก็ไม่รีบ
เอาดิเอาเลยเนี่ยเอาตอนนี้มัน20,000เนี่ยเอาเลยกลัวปะพี่ไม่กลัวนะเว้ย
นี่กูเก่งที่หมายเลยคนเหี้ยเลยวะ
เอาเลย
เงินตัวเองไม่มี
กระแทกกระแทกหน้าแม่ง กระแทกหน้ามันไปทีดิสีเขียวอะ
กำลังพิมพ์เลย
โอ้โหโคตรช้าเลยว่ะอะไรวะเฮ้ยอย่าลืมดูตำรวจกันด้วยนะเว้ย
มาอีกว่ะไอ้เหี้ยนี้มาอีกว่ะ10,000เลย
เงินเริ่มน้อยแล้วไง
ในนี้ใครช่ำจกปูนบ้างวะ
ผมยังไม่เคยจกเลยพี่
อ๋อเฮ้ยใจเย็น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 
กระทืบตูดไปหนึ่งที
ใจเย็นใจเย็น หนุ่มใจเย็นต้องหมั่นไว้กับมึง
อ้าวได้มาอีกครับ1,100 take bug เข้าไปจังหวะ
เฮ้ยเอาว่ะมาถูกทางแล้วว่ะเป้ากูว่ามาถูกทางแล้วเฮ้ย
หรือไม่ก็ถ้าเป็นคนอื่นที่มาป่วนมาแกล้งทำเป็นตำรวจก็กระทืบแม่งเลยเอาให้ตายไปเลย
เฮ้ย พี่เป้าหัวจังวะมันคุยกันได้พี่เป้า
คุยทำไมอ่ะคนส้นตีนก็กระทืบให้ตายไปดิ
เข้มเกินไอ้เป้ามันติดเชื้อบ้ามาจากมึงเหรออเล็ก
ตรงนี้คือไม่รู้เรื่องนะอันนี้คือเอาอ่ะเอาเหมือนกันนะ
ใช่ไหม
อเล็กกับกูก็เอาเหมือนกันอะ
กูไม่ยอมอะกู2,000 นาทีกูเสียใจ
2,000 นาทีเพราะใครวะนะ
เพราะไอ้หน้าหีไงไอ้สัตว์
ใครวะไม่รู้จักวะ
เพราะใคร เพราะ ใคร
โทษครับพี่เล็กโทษครับโทษครับอย่าทำผมเลย
ตกผาดีไหม
S กับ EQ ยังไม่มีเรื่องราวอันสุดป่วนเราต้องทำให้แก๊งพวกเราต้องมีเรื่องราวอันสุดป่วนทุกคน <laughs> ถ้ามันไม่มีเราก็ต้องยัดเยียดให้มันมี
เอสจะเต็มยังเอส ฮะจะเต็มยัง เสียงมึงไม่โหดเลยว่ะ
จะเอาขนาดไหนอ่ะ
ไอ้
กูชื่อเอส
EQ ทำเสียงดิ EQ ทำเสียงโหดๆดิ
กูชื่อเอสไอ้เหี้ยกูคิดชื่ออยู่
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
แม่งชื่อเอสไอ้เหี้ยกูคิดว่าเด้อ
ไอ้อันนี้โหดสุดเลย EQ
ใช่ครับใช่
ถ้าเสียงโหดไม่ได้กวนส้นตีนเอาแล้วกัน
เดี๋ยวเวลากูมีเรื่องกูจะให้มันไปเจรจาเว้ย ไม่มึงอ่ะไม่มึงอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยว
อย่างปั่นนะกูว่า
ตั้งหน้าตั้งตาทำเว้ยเด็กพวกนี้
กูเห็นทุกคนอ่ะงานดำแม่งโคตรขยันอ่ะ โดยเฉพาะมึงเลยอะเล็ก
ไม่จริง
งานขาวนี่แม่งยืนเหม่อยืนเหม่อกูนี่ต้องไปต่อยเตือนสติตลอด ใจเย็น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 เลือด
กูจะขนเลย
เลือดจริงเต็มร้อยอยู่เป็นไงเมื่อกี้กูหลบเร็วไหม
ก็ตบอย่าไอ้สัตว์มึง แล้วถ้ามึงจะตกลงไปหน้าผา
<laughs> มาเก็บเสร็จมาเดี๋ยวถ่ายรูปเป็นที่ระทึกกันหน่อยสักรูปหนึ่งใครเสร็จแล้วมายืนแบบเท่ๆข้างผมเลยนะ
มีคนบักไว้อยู่ที่10,000ว่ะไปเช็คบักมันดีกว่า
จัดไป
ได้อยู่มั้งเขียวอยู่
เรียบร้อยครับเขียครับ <laughs> ตามมา
เอามาเรามายืนเท่ๆเฟี้ยวๆรอกันอเล็กมาดูดด้วยดิไม่มีบุหรี่วะ
ซื้อมาตัวเดียวอ่ะ
ดูดไม่แบ่งเพื่อนนี่ไง หน้าตาโคตรได้
บักไปแล้วครับ20,000จังหวะนี้จะมีคนเทคบักไหมแดงแดงเท่านั้น
แดงรุ่นแดงรุ่นแดง
แดงมาดิแดงมาดิ
แดงแดง แดง
แดงมาดิ
โอ้โหไม่มีใครกล้าเทคว่ะแดงดิ
เอาแดงแล้วไง
ตัวอักษรแดงมาแล้ว
<laughs>
เฮีย เฉยๆว่ะไม่เป็นไรดีๆ
กูว่าใจก็แอบสั่นอยู่อะ
สั่นดีอ่ะเอาบุหรี่ทั้งมวลดิเร็ว เครียดว่ะ
เชี่ยว่ะ
เอาเงินไปลงแล้วอ่ะ ก็มีแต่ได้กับเสียแค่นั้นแหละช่างแม่ง
ตั้งวงสูบบุหรี่ เดี๋ยวก่อนนะทำไมเอสมันนานจังวะกูว่าเอสแอบตุนไว้แน่เลยวะ
น้องมันเติมมั้ย
น้องมันทำไปด้วยเติมไปด้วยแน่เลยดูทรงแล้ว
เหลือเท่าไหร่ถามมันนี้
เอสเหลืออะไรแล้ว
แปดพี่
พี่อยากช่วยวะแปดเองอะสู้หน่อยถ้าเหลือเยอะว่าจะให้แล้วก็เดี๋ยวเก็บช่วยเดี๋ยวดูรีรอดูรีรอ มึงดูท่าดูดบุหรี่ฟิว ดูดแบบอร่อยเหี้ย
ใครเช็ควางคนเดียววะ
ยังไม่มีเลยตอนเนี้ยไอ้เป้ามันทำใจอยู่ว่าจะโดนหรือเปล่า
เป้าจ้า
นี่ไงเล่นละ
เติมเลย
EQ มันเล่นละมันเล่นบ้องละ
ลงเติมเลย โอ้หน้ามึงนี่ได้มากเลยนะ เอานอนเลยเอาเรียบร้อย
นี่ไงไม่ไหวไงก็บอกแล้ว
เอาเรียบร้อย
ไม่ไหวไง
นอนเลยไอ้หนูไม่ไหวอย่าฝืนของไม่แรง แดกเหล้าต่อ
เดี๋ยวเราต่อ กินน้ำกินน้ำ เนี่ย EQ มัน เล่นเยอะไปอ่ะก็ดูเด็กเป็นเงี้ย พีหนักไปเราอ่ะ
เรียบร้อยแล้วไปทางเขาละ
ไปแล้วไปดาวอังคารแล้วกูว่า
โอ้โหเอาแล้ว
เออเด็ก
เอาแล้ว
เด็กเด็กมันเอวดีว่ะเด็ก
เอาแล้วเดี๋ยวกูพาไปอุ้ย
เด็ก ใส่วิกด้วย
กูพาไปแล้วกูพาไปผับ
เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอเอส
ใช่พี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เราถ่ายรูปด้วยกันหน่อยดีกว่าโอ้เป็นที่ระทึก หันหน้ามาพร้อมนะหนึ่งสอง ไปกันเดี๋ยวเรา
น้ำโดม
ลูกน้ำโดมโชว์โดดหนึ่งที เฮ้ยเป้าว่ายน้ำท่าเท่ว่ะ เออว่ายน้ำแบบไม่ต้องใช้มืออะครับเพื่อนๆก็ดูเอา <laughs> นางเงือกนี่ว่ะพวกเนี้ย โอเคไปพักพวกเราไปต่อ เดี๋ยวพี่จะนำไปเข้าไปในเมืองเลยนะเดี๋ยวพี่จะนำไปแล้วพี่จะส่งพิกัดนะโอเคปะ ฮัลโหลโรได้ยินปะ
ได้ยินพี่ได้ยิน
ต่อไปเนี้ยนะมันคืองานเสี่ยงแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเป็นไปได้เอาตัวรอดให้ได้ทุกคนโอเคปะ
ได้พี่ได้
โอเคไป เก็บรถเก็บรถ โอเคน่าจะทางสะดวกให้ไวเลยให้ไวเลย พูดเบาๆพูดเบาๆไอ้เหี้ยเสียงรถใครวะ
ไม่รู้ครับไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่
เขาน่าจะไปจกกุ้งเขาน่าจะไปเก็บกุ้ง ไอ้เหี้ยอย่างหลอนเลยว่ะตอนเนี้ยอย่าลืมตั้งเป็นโหมดกระซิบนะมึงเป็นโหมดตะโกนเนี่ยมึงกระซิบก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ
พี่ ถ้าเป็น กระซิบยังไง
ชิบหายแล้วไงน้องกูตะโกนมาตลอดทางเนี่ยเลยเอามือไปลง F5 เอามือไปกด F5
รูปรูปรูป
<laughs> พาชาวแก๊งมาทำกันจ้า ตูดเล็กๆไม่เหม็นเหรอ EQ ขี้ไม่ล้างตูดนั่นน่ะ
อร่อยดี
เฮ้ยเฮ้ยใครขับรถมาวะ เฮ้ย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 
ใครขับรถวะ
ไอ้เชี่ยร้อนเลยสัตว์ ไป
นิ่งไว้หนุ่ม
นิ่งไว้นิ่งไว้
ดูพี่เป็นตัวอย่างขี่รถแล้วเนี่ย
เวลาคนขับรถมาเนี่ยกูเคยตื่นเต้นไอ้เหี้ย
เก็บรถตำรวจยังไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
อ้าวไอเวนใครมาวะเนี่ย เพนก่อนเพนก่อนเพนก่อน
แจ้งตำรวจหรือเปล่าวะ
เอาไงวะเล็กกูว่าแม่งไม่ค่อยโออะมาอีกสักหน่อยอีกสักหน่อยอีกสักหน่อยรีบๆเลยรีบๆเลย อ้าวชิบหายเป็นไรวะเอสกูว่าแม่งท่าไม่ค่อยดีว่ะเฮ้ยมึงคิดเหมือนกูไหมอเล็ก
คิดอยู่กูมาถ้าเกิดมันมามันต้องเปิดหวอมา
ถ้ามันเปิดมาใกล้เนี่ยชิบหายเลยนะ
ไม่ก็ปล่อยอ่ะ
ไม่ได้ดิเนี่ยมันมีโอกาสที่จะแพ้สูงไงพวกเราอะ
ใช่ไงแต่ว่าถ้าเกิดว่า
ไปรีบโกยรีบโกยกันรีบโกยกันเอาให้เหลือสัก50ก็ได้อีกครั้งหนึ่งก็เหลือ50ละเดี๋ยวเราออกก่อนเดี๋ยวเราออกกันสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาใหม่ให้เรื่องมันซาซาก่อนต้องพักช่วงก่อนอะสถานการณ์ไม่ค่อยน่าไว้ใจเลยว่ะเมื่อกี้แม่งมีคนมาเห็นด้วยอาจจะเป็นสายตำรวจก็ได้ไงเอาไงดีเดี๋ยวเราไปกินอาหารกินอะไรที่ตลาดก่อนปะ
ได้พี่ได้
เอาปะ ใส่เสื้อผ้าแต่งตัวดีๆด้วย
เอ้า
<laughs>
พี่ทิ้งพี่อเล็กเลยเหรอ
รถมันเร็วอ่ะน้องพี่
เราสองคน
เออ อ๋อไม่เป็นไรครับโอเคโอเคไม่เป็นไรครับ
นายชื่ออะไร
ครับครับ โอ้ยเหนื่อยแล้วว่ะไปะอเล็กมึงนี่ดูดบุหรี่บ่อยกันไปแล้วเดี๋ยวก็เป็นมะเร็งหรอกไปะไปกันเถอะ ทำกุ้งต่อทำกุ้งต่อฮู้ ทีใกล้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวไปดูล่าเราให้ รถธรรมดารถธรรมดา Let's go let's go อะไรวะเนี่ยแล้วลำโพงอะไรตรงนั้นรีบว่า เจอกันเลยเบลทุกคนในที่สุดวันนี้ภารกิจเราก็เสร็จสิ้นสักทีมาเรามานั่งพักกันก่อนเรามานั่งคุยกันดีกว่า อันนี้ EQ กับ S รู้โคเคนยังอะ
รู้แล้วพี่รู้แล้ว
จุดโปรก็รู้แล้วใช่ไหม
ใช่พี่ใช่พี่เคยไปโพลมาแล้ว
อันนี้จะไปทำอะไรกันต่อเนี่ย
ไม่รู้อ่ะพี่
น่าจะไปวอร์โซนพี่
ไป Warzone เหรออยากไป Warzone ป่ะล่ะ
ได้พี่ได้
อเล็กอเล็ก Warzone ป่ะ
โอ้เลยว่ามาเลย
โอเคป่ะงั้นเดี๋ยวเราไป Warzone กันดีกว่าป่ะ ไปเจอกัน Warzone พวกเรา เฮ้ยอะไรจะเตะรถกูดิ ถึงแล้วอเล็กลงมาเลยโอเคนะครับเราก็ได้มาอยู่ที่ Warzone แล้วนะครับผมก็จะเป็นที่ที่ผมจะมาปิดคลิปด้วยนะครับผม วันนี้เราก็ได้พาแก๊งของเราหรือครอบครัวผมนั่นเองนะครับผมได้ไปทำงานดำแล้วก็เสร็จงานดำกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาจบกันที่ Warzone นะครับผม
นายเป็นคนยังไง
เป็นคนยังไงแบบนิสัยเหรอ
ใช่คือเนี่ยน้องคนเนี้ยน่ะนายอินเขาอยากอยู่แก๊งด้วย
ใครคนเนี้ยเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
ถามชื่อเสียงเรียงนามคนนี้
นายชื่ออะไรอ่ะเพื่อน
ผมชื่อบังลินครับ
บังเลน
บังลิน
บังลิน
คู่กับ
ลินครับบังลินครับ
อ๋อบังลิน
ใช่ครับ
บังลินงี้ใช่ปะบังลินเงี้ย
ใช่ครับบังลินครับ
อ๋อโอเครู้เรื่องรู้เรื่องเอาแล้วเข้ามาประเทศนี้นานแล้วเหรอ
ได้สักพักแล้วครับสักพักใหญ่ๆแล้ว
แล้วไม่มีเพื่อนไม่มีครอบครัวเหรอไม่มีแก๊งไม่มีอะไรเหรอ
มีเพื่อนครับเพื่อนผมอยู่สูตรม่วงครับ
สูตรม่วงสูตรม่วงนี่
แก๊งใหม่
เออ ชื่อว่าอะไรนะคาบุกิปะ
คาบุกิใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับคาบุกิครับชื่อทรายครับ
เพื่อนชื่อสายอ๋อไม่รู้จักแฮะคาบุกิผมมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อทัตสึแล้วเราไม่ไปอยู่กับคาบุกิอ่ะ
เออเพื่อนผมว่ามันผมถามเพื่อนแล้วครับถ้าอยู่บัตก็อยู่ได้ครับแต่ว่าต้องอยู่สักพักก่อนเพราะผมแต่ผมไม่อยู่ครับเพราะคนมันเยอะแล้วครับ
แก๊งเราก็กำลังเพิ่งเริ่มสร้างเลยเด็นายอยากอยู่ปะล่ะ
ใช่ อยากอยู่ครับถามว่าอยากอยู่ไหมก็อยากอยู่ครับก็อยาก
นายอยากอยู่ไหม
อยากอยู่ครับพี่
เรากลัวแบบว่านายจะแบบว่ารีบร้อนอย่างเงี้ยอยากมีแก๊งใหญ่เร็วๆเนี่ยเพราะว่าแก๊งพวกเรา
อ๋อ ไม่
เริ่มไง
ไม่ครับไม่ผม
ทัศนคติของแก๊งเราคือครอบครัวไม่ได้รับคนมั่ว
ครับอันนี้ผมเข้าใจครับพี่แก๊งมันก็เป็นเหมือนครอบครัว
เป็นไงบ้างเอสเป็นไง EQ โอเคบังเลน
บังลิน
บังลิน
ครับ
งั้นต่อจากนี้ไปนายเป็นพวกเราโอเคป่ะ
ครับแล้วผมต้องทำไงบ้างครับต้องส่งเงินแก๊งหรือเปล่าหรือยังไงครับ
เฮ้ย
ไม่ส่งครับหา
ไม่ต้องส่งหาด้วยกัน
อ๋อครับ
ใช่เวลาเรามีภารกิจหรือมีงานดำ
แก๊ง อ๋อ
เราก็จะทำด้วยกัน
ได้ครับ
ส่วนวันไหนที่เราไม่ได้มารวมตัวกันนายอยากเก็บของนายก็เก็บไปเลยอิสระ
ได้
ใช่
แก๊งเราไม่มีเอาเปรียบกัน
ครับ
โอเค
ครับแล้วพวกพี่ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ผมผ้าพันคอแดงชื่ออินนะครับ
ครับแล้วอีกคนนะครับหัวเทาครับ
อีกคนนึงเสื้อเทาอ๋อ
ใช่ครับ
ชื่ออี คิว
คิวโอเคครับแล้วพี่ถอดเสื้อครับ
ครับคนเสื้อถอดเสื้อชื่ออเล็ก
ถึงต่อยเก่งมากคนนี้
จริงเหรอเอ้ยเดี๋ยวผมคว่ำมันให้ดูทีนึง
ใช่ <laughs> แล้วอีกคนหนึ่งอะหัวชมพูอะครับ
หัวชมพูชื่ออีคิวหัวเทาชื่อเอส
อ๋ออ๋อโอเคครับ
โอเคอันนี้บังลินเนาะ
แต่ละ ใช่ครับ
โอเคโอเค
มันจะมีอีกสองคนเข้ามาก็คือพี่เป้า
เป้า
กับคิวเลนผมว่านายน่าจะคู่กับคิวเลนดีอะว่าไง
ก็เดี๋ยว
เขาเป็นนิสัยยังไงครับถึงจะคู่กับผมอะได้ผมนิสัยแบบชอบปั่นนะ
ถึงว่าปั่นจักรยาน
<laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นายว่าปั่นแล้วอะคิวเลนปั่นกว่าแล้วว่า
ใช่ครับ
<laughs>
<laughs>
โอเคเอาเป็นว่าก็อยู่กันยาวๆถ้ารู้จักกันแล้ว
ครับ ครับ ได้ครับยินดีที่ได้เข้าร่วมครอบครัวครับเป็นครอบครัวของพวกพี่ครับ
โอเค โอ โอเคครับผม
เพิ่งไปทำงานเสร็จมา
ครับผม ยินดีที่ได้รู้จักเลยครับทุกคน
เดี๋ยวเราสี่คนจัดให้เขาดีกว่า มารุมเลยดีกว่าพวกเรา <laughs> เอาวาร์ปได้ด้วย
เอาหน่อยเอาหน่อย ไปแล้วออกไปแล้วออก
เอ๊ะ
เอาเรียบร้อยเอาน้องกูก็ใส่
ต่อไปนี้นายคือครอบครัวพวกเรา
<laughs> ยาว
โอเคนะครับ นี่ก็เป็นการปิดคลิปที่แบบว่าบังเอิญนะครับผมก็ได้ครอบครัวมาเพิ่มอีกหนึ่งคนเฉยนะครับผมนะครับ ก็ได้ครอบครัวมาเพิ่มอีกคนนึงนะครับ ชื่อบังลินนะครับผมตอนนี้เราก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็น่าจะเป็นคนที่แบบเชื่อถือได้นะครับ แต่ละคนดูจากการพูดกันจาแล้วก็ค่อยดูกันไปนะครับผมเป็นเรื่องของใน IC นะครับผมที่เราจะต้องแบบว่าเรียนรู้กันไปนะครับผมสำหรับวันนี้อินเกมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมยังไงถ้าชอบนายอินก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้นายอินทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผมนะโอเคมารวมตัวกันแล้วโอเคครับผมพูดปิดคลิปเรียบร้อยแล้วโอเคยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ทำงานวันนี้ได้สำเร็จนะครับโดยที่ไม่โดนตำรวจลากไปที่สน.นะครับผมก็มีจังหวะเสียวอยู่ใช่ไหมมีจังหวะเสียวอยู่ใช่ไหมมีคนมาเจอเฉยโอเคบวกกันต่อดีกว่ามาเลย
<laughs>
โอเคครับสำหรับวันนี้อินเกลขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันอีกที
อู้
EP หน้านะครับผม
เรียบร้อย
โอเคครับผมอินเกลขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันอีกที
เรียบร้อย
EP หน้าครับสวัสดีครับ